ครับวันนี้เป็นวันที่ 16 นะครับ สิงหาคม เราอยู่ที่พระบรมธาตุนครชุมนะครับ
แสงทองรุ่งเรืองกลางใจเรืองฟ้าส่องโลกาหมื่นพันด้วยพระปัญญาเสียงธรรมก้องกังวานดังระฆังศักดิ์สิทธิ์พุทธานุภาพแผ่ไพศาลเกินนิรันดร์
อันนี้คือเวรหน้าวัดนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นะฮะ อันนี้รอบๆวัดนะครับ มีธรรมจักร 3 วง ทรงรูปเจดีย์ก็ทำสวยดี
ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือคุณแห่งธรรมล้ำกาลเวลาพระมหากรุณาชโลมใจหมู่ชนพลังแห่งพระองค์
พระบรมธาตุนครชุม จังหวัดกำแพงเพชรที่เป็นมรดกโลกนะครับ มรดกโลกนี่ เขาจะเรียกกัน
นำพาใจพ้น
3 จุดด้วยกันรวมกันนะครับก็คือสุโขทัย
ทุ กข์
ศรีสัชนาลัย
พุทธานุภาพแผ่ไพศาลเกินฟ้าแสงธรรมจารึกไพรในหัวใจศรัทธา
แล้วก็รวมถึง กำแพงเพชรด้วยนะครับ ท่านผู้ชม
เปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นแสงพุทธานุภาพ ทุกถ้อยคำที่พระองค์ตรัสรู้ในคืนเพ็ญเป็นดังอันมันมีล้ำค่าเหนือการดวงใจที่ฟังธรรมละอายชั่วและอัตตา พุทธานุภาพดลให้โลกสงบ เย็น ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือแสงแห่งความจริงส่องทางนิพพาน
อันนี้คือ ศาลาต้อนรับจุดแรกนะครับ
พระมหากรุณาชุโลมใจหมู่ชนพลังแห่งพระองค์
มีคนเดิน วนรอบพระ
นำพาใจพ้น
มหาธาตุนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเจดีย์องค์ใหม่นะครับ สร้างแทนทดแทนองค์เก่า
พุทธานุภาพแผ่ไพศาลเกินฟ้าแสงธรรมจารัตพรายในหัวใจศรัทธานุภาพ
อันนี้เป็นตัวโบสถ์นะครับ จุดที่จะไปเยี่ยมชมนะครับ
นำเราพ้นทางมืดมน
มีประมาณนี้ครับ
ศรัทธาอันมั่น พุทธานุภาพแผ่ไพศาลเกินฟ้าแสงธรรมนั้นจารัต
มีเจดีย์พระนอนด้วยนะครับ ที่อยู่หน้าพระบรมธาตุก็คือ อนุสาวรีย์เจดีย์ พญาลิไทยนะครับ ปฐมกษัตริย์สมัย พระล่วงหรือสมัยพ่อขุนรามคำแหงครับ นี่ฮะ อันนี้รอบๆวัดด้านนี้นะครับ ส่วนวัดด้านนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
จากป่าหิมพานต์สู่มหานคร
พญาลิไทยนะครับ
พระองค์ทรงจร โปรดสัตว์ไปทุกที่
พญาลิไทย
ไม่เหนื่อยหน่ายไม่ย่อท้อชีวิต
แล้วก็เห็นโบสถ์
เพื่อความสุขสวัสดี ของเหล่าเวไนยสัตว์
เห็นพระเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ
แต่มี